สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะคะ ตอนนี้เรามา ศึกษาพระคุณแม่บุญเรือนกันเนาะวันนี้มารับพระคุณแม่บุญเรือนใส่กรอบสวยๆนะคะ จากช่างต้นนะคะ ช่างต้นนี่เขาได้ใส่กรอบให้อาจารย์ได้สวยมากเลยถูกใจมากนะคะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยนะคะเป็นการเลี่ยมแบบ ค่อนข้างมีคุณภาพนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปขัดนิดนึงแล้วก็สามารถใส่กรอบทองได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือพระคุณแม่บุญเรือนนะคะเป็นรุ่นพุทโธน้อยนะคะ อันนี้น่าจะเป็น เป็น องค์ค่อนข้างสวยอยู่นะคะ เป็นมวลสารนะคะที่ ได้สร้าง ขึ้นมานะคะ มีความสวยงามเนาะ ค่ะ พระองค์ที่สองนี่นะคะก็จะเป็น นี่อันนี้ต้องเลี่ยมไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะผุพังไปมากกว่านี้ แต่ว่าแต่จับดูแล้วก็ไม่เห็นมันเป็นอะไรนะ อาจจะเป็นเพราะลายลายหรือว่าอาจจะเป็นมวลสารเป็นผงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ก็เลยดูแบบ แต่ตัวนี้เป็นเนื้อดิน อันนี้เป็นพุทโธน้อยของคุณแม่บุญเรือนเนื้อดินนะคะ ว่าจะเอาใส่ตลับไว้สำหรับทำน้ำมนต์ก็ เอ๊ะไม่ต้องหรอกว่างี้เสียดายนะ เพราะว่าเรา มีเครือญาติเยอะบางทีอาจจะได้ให้คุณแม่ได้ใส่ ด้วยเวลาได้มีตังไปเลี่ยมทองใส่สร้อยให้คุณแม่ให้อะไรอย่างเงี้ยนะ น้องนุ่งเวลาเดินทางมาจากที่ไกลเนาะ ค่ะ เราก็เลยเก็บเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ วันหนึ่งเดี๋ยวถ้ามันมีมันก็มีมานะคะ อันนี้ก็คือคุณแม่บุญเรือนโตมูลเติมนั่นเองเนาะ